สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ ก็เข้าทั้งนอยกาชาด นอยดานหนัง นอยสามัคคี นอยพิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี นะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด เก้า และ เจ็ด ฟัน เจ็ด เข้าตัวระวัง สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้นะคะ ให้วิ่งรูด สี่ และ สอง เจาะ สอง ตัว สี่สอง สองสาม สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง สองเก้า และ ศูนย์เก้า ตัวระวัง สาม และเจาะ สาม ตัว ห้าเจ็ดสี่ สามเจ็ดแปด เลขเบิ้ล สี่สี่สองสอง ค่ะ แนวทางหวยจากแม่น้องชมพู่นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเรา ในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ